ทีแรกผมก็ไม่กล้าซื้อมาใช้นะครับ แต่ว่าผมเป็นคนชอบทดลองไอ้ดอกสว่านแบบนี้ลองมาเยอะนะครับ แล้วก็เจ็บมาเยอะด้วย แต่ตัวนี้ดูแล้วน่าสนใจดีนะครับ ดูจากเนื้อเหล็กดูจากฟันคาร์บายแล้วน่าสนใจน่าทดลองเลยทีเดียวครับ ตัวนี้เป็นดอกโฮซอเจาะเหล็กฟันเนี่ยเป็นคาร์บายนะครับผมคมกริบเลย สามารถเจาะได้ทั้งเหล็กสแตนเลสแล้วก็อลูมิเนียมนะครับ เดี๋ยวผมจะทดลองเจาะเหล็กหนาๆให้ดูแล้วกัน จะได้รู้ไปเลยนะครับว่ามันดีหรือไม่ดี ในกล่องเขาก็จะมีดอกนำมาให้ด้วยนะครับ เราจะต้องประกอบดอกนำเข้าไปในดอกโฮซอนะครับเขาก็จะมีลิ่มมาให้ตรงนี้นะครับก็ใส่ลงไปตรงกลางแล้วก็ขันล็อกนะครับผมมันก็จะแน่นเลยครับแค่นี้ก็พร้อมใช้งานนะครับดอกโฮซอเขาก็จะมีมา2แบบด้วยกันคือแบบที่เป็นฟันแบบคาร์บายนะครับเหมาะกับการเจาะเหล็กที่หนาแข็งหรือว่าพวกสแตนเลสอะไรพวกนี้นะครับเดี๋ยวผมจะทดลองให้ดูนะครับและอีกแบบนึงก็คือเป็นแบบฟันฉลามนะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยคมนะครับรอยเจาะสวยเหมาะกับการเจาะเหล็กที่ไม่หนามากนะครับหรือว่าพวกไม้บางๆก็ยังเจาะได้ครับ ส่วนดอกสว่านแบบนี้ที่เราใช้กันเป็นประจำนะครับเขาก็จะมีอยู่2แบบด้วยกันก็คือแบบ M35 นะครับเป็นแบบโคบอลต์ 5% นะครับตัวโคบอลต์เนี่ยมันก็ทำให้ทนความร้อนได้มากกว่าดอกสว่านทั่วไปนะครับแล้วก็แบบ M42 โคบอลต์ 8% นะครับผมแล้วก็ตัวนี้ยังชุบไทเทเนียมอีกชั้นด้วยนะครับผมก็ทำให้ทนความร้อนได้มากกว่า M35 เข้าไปอีกนะครับตัวไทเทเนียมเนี่ยจะช่วยลดแรงเสียดทานแล้วก็ช่วยเพิ่มความคงทนของดอกด้วยนะครับ ทั้ง2รุ่นเนี่ยปลายดอกเขาก็จะทำมุมอยู่ 135 องศานะครับเจาะเหล็กหนาได้เจาะเหล็กแข็งได้หรือว่าพวกสแตนเลสได้ดีเลยทีเดียวครับ ตัวโฮซอเนี่ยจะมีสปริงดันเศษออกมาจากดอกสว่านให้ด้วยนะครับก็ช่วยให้การเจาะไหลลื่นแล้วก็ไม่ต้องมานั่งเสียเวลาเอาเศษออกจากตัวโฮซอนะครับตัวโฮซอฟันฉลามเนี่ยเหมาะกับเหล็กที่ไม่หนามากนะครับงั้นเดี๋ยวเรามาทดลองดูเหล็กหนาๆแบบนี้ด้วยการใช้ดอกโฮซอที่เป็นแบบฟันคาร์บายกันครับเริ่มจากการเจาะเหล็กกันก่อนนะครับเหล็กตัวนี้หนาประมาณ10 มิลนะครับเวลาเราเจาะเนี่ยเราก็จะใช้น้ำหรือพวกน้ำยาน้ำมันอะไรพวกนี้ช่วยในการหล่อลื่นนะครับผมก็จะทำให้เจาะได้ง่ายขึ้นลดอุณหภูมิดอกสว่านนะครับแล้วก็ชิ้นงานก็จะไม่ร้อนมากนะก็ช่วยให้การเจาะได้เร็วขึ้นครับภาพวิดีโอเนี่ยผมจะตัดต่อเพื่อให้มันเร็วขึ้นนะครับผมแต่ว่ารับรองได้ผมไม่โกงแน่นอนครับดอกสว่านค่อนข้างคมจริงๆนะครับใช้เวลาไม่ถึง3นาทีก็สามารถที่เจาะเหล็กหนาๆแบบนี้ได้แล้วครับดูรูนะครับรูที่ได้เนี่ยค่อนข้างสวยแล้วก็เรียบเลยทีเดียวนะครับลองดูสแตนเลสหนาๆแบบนี้กันดูบ้างนะครับสแตนเลสเนี่ยขึ้นชื่อเรื่องของความแข็งอยู่แล้วนะครับแต่ว่าเราก็สามารถเจาะได้ง่ายๆสบายๆนะครับอันนี้ผมจะใช้เป็นน้ำมันหล่อลื่นในการช่วยเจาะให้ง่ายขึ้นนะครับแล้วก็จะพลิกอีกด้านหนึ่งเจาะลงมาให้ชนกันนะครับเพราะว่าชิ้นงานเราหนานะครับเมื่อดอกโฮซอมันลึกเกินไปเนี่ยมันก็จะทำให้ดอกติดๆขัดๆได้นะครับก็เรียบร้อยนะครับใช้เวลาเจาะสแตนเลสชิ้นนี้ประมาณสัก4นาทีได้นะครับจากที่ทดลองใช้งานดอกทั้งหมดแล้วเนี่ยผมคิดว่าเกรดถือว่าค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับผมดอกคมรอยตัดสวยและที่สำคัญเนี่ยมีสปริงดันเศษออกมาด้วยผมว่าตรงนี้เนี่ยมีประโยชน์แล้วก็ทำให้งานเร็วขึ้นเยอะเลยครับ ก็ถือว่าเป็นดอกสว่านคุณภาพสูงนะครับ เจาะได้เร็วจริงๆ คมจริงๆนะครับ อันนี้คือไม่ได้อวยเลยนะ เพราะว่าแค่ชื่อแบรนด์เนี่ยผมก็ยังไม่รู้จักเลยนะโฮทากะเนี่ยเพิ่งเคยได้ยินเหมือนกันนะครับผม แต่ว่าเป็นดอกสว่านที่ ต้องบอกว่าเจาะเหล็กหนาๆได้ขนาดนี้เจาะสแตนเลสได้แบบคมกริบขนาดนี้นะต้องบอกว่าใช้งานได้ดีมากๆนะครับผมแค่ดูจากรูปลักษณ์ภายนอกก็รู้แล้วว่ามันไม่ได้ก๊องแก๊งนะครับไม่เหมือนกับชุดที่ผมซื้อมาชุดละ200กว่าบาทโอ้โห เจาะทั้งคืนยังไม่เข้าเลยแต่ว่าตัวนี้ดีจริงๆนะครับโฮทากะนะเดี๋ยวลิงก์ในการสั่งสินค้าเดี๋ยวผมหามาให้แล้วกันนะไปหาซื้อมาใช้กันได้มีหลายขนาดเลย ที่ผมเอามาให้ดูตัวอย่างก็คือผมสั่งมาแค่นี้ก่อน เพราะว่าเราก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกันไม่กล้าสั่งเยอะนะแต่อันเนี้ยเดี๋ยวผมจะไปสั่งเพิ่มแล้วเพราะว่าขนาดต่างๆเราต้องมีให้ครบในการใช้งานนะครับผมโอเคอย่าลืมนะโฮทากะ